พระธุดงค์หนุ่มเดินย่ำเท้าแหวกพงหญ้าออกมาจากชายป่าเข้าไปรับบิณฑบาตในหมู่บ้านที่มีอยู่เพียงแค่10 กว่าหลังคาเรือนชาวบ้านไม่ค่อยได้พบเห็นนักบวชหรือว่าพระธุดงค์มากนักก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องการใส่บาตรทำบุญสุนทานแต่บางคนก็เข้าใจว่านักบวชหนุ่มผู้นี้คงมาขออาหารเพื่อประทังชีวิตในการบำเพ็ญเพียรก็เลยนำเนื้อสัตว์แห้งลมควันที่ล่ามาได้พร้อมกับข้าวสวยห่อใส่ใบตองมาใส่บาตรพระธุดงค์หนุ่มท่านก็ให้ศีลให้พรพอเป็นพิธีก่อนจะอุ้มบาตรเดินกลับเข้าไปที่ชายป่าหายลับเข้าไปไม่มีใครรู้ว่าพระธุดงค์หนุ่มท่านมาจากไหนช่วงสายชาวบ้านก็ออกหากินกันเหมือนปกติคนที่เป็นพรานก็แบกปืนสะพายย่ามเดินหายเข้าป่าไปชาวบ้านบางส่วนก็เข้าไปหาของป่าพืชผักสมุนไพรช่วง 2-3 วันที่พระธุดงค์หนุ่มออกมารับบิณฑบาตก็ไม่มีใครพบเห็นว่าท่านปักกฎอยู่บริเวณไหนในป่า จนล่วงเข้าวันที่ 5ก็เกิดเรื่องราวขึ้นกับชาวบ้านพรานที่เข้าไปหาล่าสัตว์อยู่ในป่าลึกได้หายตัวไปจนผ่านไป2 วัน 3 วันก็ไม่ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยจนล่วงเข้าวันที่ 4ถึงได้มีพรานด้วยกันเข้าไปพบเจอกับร่างที่เหลือเพียงแค่ซากโครงกระดูกเพราะว่าเนื้อหนังหลายส่วนถูกกัดฉีกกินไปเกือบหมดถึงได้รู้ว่ามันเป็นฝีมือของเสือเพราะว่ามันได้ฝากร่องรอยเท้าเอาไว้แถวนั้นด้วยชาวบ้านและพรานส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะในป่าลึกนั่นย่อมพบเจอกับเสือลายพาดกรที่ออกมาหากินอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแค่ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นก็เท่านั้นพระธุดงค์หนุ่มก็ยังคงออกมารับบิณฑบาตจนชาวบ้านเริ่มรู้แล้วว่าต้องใส่บาตรให้กับพระธุดงค์หนุ่มจะได้รับศีลรับพรให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลและสิ่งที่ดีผ่านไปเพียงแค่5 วันก็มีพรานถูกฆ่าตายไปอีกคนแต่ครั้งนี้มีพรานที่ไปด้วยกันรอดตายกลับมาได้ถึงได้รู้สาเหตุว่าเสือที่เข้ามาฆ่าเพื่อนรักที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกันตายมันเป็นเสือสมิงซึ่งมาในร่างของพระธุดงค์หนุ่มเดินเข้ามาเรียกให้ลงไปจากนั่งห้างเกิดมาในชีวิตไม่เคยพบเคยเจอกับเรื่องแบบนี้ก็เลยคิดว่าคงไม่มีเหตุการณ์ร้ายอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่เพื่อนลงไปตามคำเรียกของพระธุดงค์หนุ่มแล้วพอเท้าแตะถึงพื้นร่างของพระธุดงค์หนุ่มที่ยืนรออยู่ด้านล่างกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรไปในช่วงพริบตาพุ่งเข้าขย่ำเพื่อนรักจนตายคาคมเขี้ยวของมันก่อนที่มันจะร้องคำรามเสียงดังลั่นแล้วก็ลากเอาร่างของเหยื่อหายเข้าไปในความมืดโดยที่พรานอีกคนที่อยู่บนนั่งห้างตกใจจนทำอะไรไม่ถูกทั้งที่ก็มีปืนอยู่ในมือแต่ก็ลืมที่จะยิงลงไป ปล่อยให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันลากเอาเพื่อนไปกินต่อหน้าต่อตาเมื่อชาวบ้านได้ยินว่าพระธุดงค์หนุ่มเป็นเสือสมิงจากพรานที่รอดตายกลับมาถึงหมู่บ้านในช่วงเที่ยงๆทั้งที่เมื่อเช้าพระธุดงค์หนุ่มก็ยังมารับบิณฑบาตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่พากันเข้าไปตามหาร่างของพรานที่ถูกเสือลากไปกินก็ไปพบเจอกับร่างที่ถูกกัดฉีกกินไปบางส่วน พรานอาวุโสของหมู่บ้านจึงได้แนะนำว่าห้ามไปแตะต้องร่างของคนตายอย่างเด็ดขาดเพราะว่าจะใช้ร่างของผู้ที่ตายนี่แหละนั่งซากเพื่อรอให้เสือมันย้อนกลับมากินเหยื่อของมันจะได้จัดการฆ่ามันทิ้งและพิสูจน์ให้รู้แน่ชัดว่ามันเป็นคนเดียวกันกับพระธุดงค์หนุ่มหรือไม่ปล่อยให้มีพรานนั่งห้างอยู่บริเวณนั้นถึง3 คน รุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นพระธุดงค์หนุ่มก็ออกมารับบิณฑบาตตามเดิมท่านเดินไปจนครบ10 กว่าหลังคาเรือนแต่กลับไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมใส่บาตรให้แม้แต่คนเดียวไม่มีชาวบ้านคนใดพูดหรือมีใครทักทาย พระธุดงค์หนุ่มท่านจึงได้เดินจากหมู่บ้านกลับเข้าป่าไปโดยมีชาวบ้านมองตามหลังด้วยความไม่ค่อยพอใจยิ่งได้รู้ว่าพระธุดงค์หนุ่มเป็นเสือสมิงจากปากของพรานที่หลอดตายกลับมาก็ยิ่งอยากจะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่คืนที่ผ่านมาไม่มีเสือโผล่กลับมากินเหยื่อพราน2 คนจึงได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อมาเอาเสบียงอาหารกลับเข้าไปกินในป่าแต่เมื่อจะย้อนกลับเข้าไปก็ได้มีตาเรืองพรานรุ่นใหญ่ของหมู่บ้านอีกคนอาสาที่จะเข้าไปนั่งห้างดักยิงเสือสมิงโดยตัวเองชาวบ้านต่างก็รู้จักตาเรืองเป็นอย่างดีว่าแกเป็นพรานเพียงคนเดียวของหมู่บ้านที่มีวิชาอาคมหากเป็นเสือสมิงจริงๆก็ต้องใช้กระสุนอาคมถึงจะสามารถฆ่ามันได้ก็เลยปล่อยให้ตาเลืองเข้าไปสมทบกับทิดคำที่อยู่เฝ้ายามบนนั่งห้างอีกคนเชื่อว่าตาเลืองแกคงจะสามารถฆ่าเสือสมิงได้แน่รุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นพระธุดงค์หนุ่มก็ยังคงออกมารับบิณฑบาตตามเดิมแม้จะไม่มีใครใส่บาตรให้ท่านก็เดินกลับเข้าป่าไปด้วยท่าทางสำรวมสงบนิ่งไม่มีอะไรเป็นที่น่าสงสัยแม้แต่น้อย ช่วงเที่ยงตาเลืองแกก็ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านและบอกข่าวร้ายว่าทิดคำถูกเสือสมิงฆ่าตายไปแล้วเมื่อคืนและเป็นฝีมือของพระธุดงค์หนุ่มที่กลายเป็นเสือสมิงพอได้ยินว่าพระธุดงค์หนุ่มเป็นเสือสมิงแน่ชัดอีกครั้งจากคำยืนยันของตาเรืองชาวบ้านที่เป็นพรานหลายคนก็ได้หารือกันอยู่ครู่ใหญ่ๆรวมทั้งตาเลืองด้วย และขอให้ตาเลืองปลุกเสกกระสุนปืนแจกจ่ายให้กับทุกคนหลังจากที่ได้ปรึกษาหารือกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้แยกย้ายกันออกไปเป็นคู่ๆเดินเท้าเข้าป่าไปตามหาพระธุดงค์หนุ่มทันทีเพราะไม่มีใครรู้ว่าพระธุดงค์หนุ่มท่านปักกฎอยู่บริเวณไหนพรานบางส่วนก็ได้เข้าไปนำเอาร่างของทิดคำออกมา ช่วงเกือบจะค่ำก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นพรานที่แยกย้ายกันออกตามหาพระธุดงค์หนุ่มต่างก็รีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่ได้ยินเสียงปืนพราน8คนรวมทั้งตาเรืองอยู่ในนั้นด้วยก็ได้เผชิญหน้ากับพระธุดงค์หนุ่มที่ยังคงนั่งบำเพ็ญเพียรสมาธิอยู่อย่างสงบ พรานทั้ง8คนยังลังเลว่าจะจัดการยิงพระธุดงค์หนุ่มทิ้งเสียหรือพูดคุยถามไถ่กันให้รู้ความเสียก่อนแต่ตาเรืองก็คะยั้นคะยอให้ยิงทิ้งอย่างเดียวหากปล่อยให้กลายเป็นเสือสมิงได้จะไม่สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆเผลอๆอาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเพิ่มเข้าไปอีกสุดท้ายทุกคนก็เลยพากันตัดสินใจยกปืนยิงเข้าใส่พระธุดงค์หนุ่มกระสุนปืนจากปืนทั้ง8กระบอกของพรานทั้งหมดที่ได้ทำการปลุกเสกด้วยอาคมของตาเรืองก็ระเบิดออกจากลำกล้องเสียงดังสนั่นพุ่งแหวกอากาศเข้าไปที่ร่างของพระธุดงค์หนุ่มที่ยังคงนั่งนิ่งสงบเงียบก่อนที่กระสุนจะถึงร่างจู่ๆมันก็พุ่งเลยแหวกออกไปทางซ้ายและทางขวา ไม่ได้เฉียดผิวกายของพระธุดงค์หนุ่มแต่อย่างใด ทำให้พรานทั้ง8คนถึงกับตกใจ ยังไม่ได้คิดว่าพระธุดงค์หนุ่มจะมีญาณอิทธิฤทธิบารมีสูงแต่คิดว่าเป็นเสือสมิงที่มีฤทธิ์มีเดชซะมากกว่ากระสุนปืนอาคมยังไม่สามารถจะทำอะไรได้ ก่อนที่จะทำให้พรานในที่นั้นเข้าใจผิดกันไปใหญ่พระธุดงค์หนุ่มท่านก็ได้คลายออกจากสมาธิอุ้มบาตรที่บรรจุน้ำมนต์ลุกขึ้นเดินดิ่งเข้ามาหาพรานทั้ง8คน ที่ยังพากันยืนขาแข็งตัวสั่นเทาด้วยความตกใจเมื่อเดินเข้าไปใกล้พระธุดงค์หนุ่มท่านก็เอ่ยปากเหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่าพรานที่อยู่ในที่นั้นและชาวบ้านทั้งหมดในหมู่บ้านเข้าใจว่าท่านเป็นเสือสมิง ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะพิสูจน์ให้ดูว่าใครเป็นเสือสมิงตัวจริง เมื่อได้ยินคำพูดของพระธุดงค์หนุ่มก็ยังไม่มีใครเชื่อว่าพระธุดงค์หนุ่มท่านจะมีวิธีพิสูจน์อย่างไรท่านเอาหญ้าแฝกจุ่มลงในขันน้ำมนต์แล้วก็ปะพรมเข้าไปที่ร่างของพรานทั้ง8คนครู่เดียวก็พากันตกใจกระโจนหนีออกไปคนละทิศละทางมีเพียงแค่ตาเลืองคนเดียวเท่านั้นที่เหมือนยังไม่รู้ตัวว่าบัดนี้น้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระธุดงค์หนุ่มได้เผยตัวตนที่แท้จริงของแกให้พรานอีก7คนได้เห็นว่าเสือสมิงที่แท้จริงแล้วก็คือตาเลืองนี่เองเพราะว่าร่างของตาเลืองได้กลายเป็นเสือลายผาดก่อนไปแล้วไม่มีใครต้องสั่งใครอีกปล่อยให้พระธุดงค์หนุ่มท่านเดินกลับเข้าไปนั่งสมาธิดังเดิมรีบนำกระสุนปืนที่ลงอาคมยัดใส่เข้าไปในลำกล้องอีกครั้งแล้วก็หันปลายกระบอกปืนไปที่ร่างของตาเลืองสับไกยิงใส่ไม่ยั้งพอถูกกระสุนปืนเข้าไปตาเลืองถึงได้รู้ตัวและกระสุนที่ตนเองนั้นลงอาคมให้ก็พุ่งเจาะเข้าร่างไปหลายแผล และยิ่งถูกน้ำมนต์ของพระธุดงค์หนุ่มเข้าไปด้วย วิชาอาคมที่มีก็ถูกล้างออกไปจนสิ้น แต่เสือสมิงตาเลืองก็ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์เมื่อรู้ตัวว่าพระธุดงค์หนุ่มทำให้ความลับของตนเองนั้นถูกเปิดเผย ก็เลยหันขวับพุ่งกระโจนเข้าใส่ ในขณะที่ท่านยังคงหลับตา นั่งเข้ายานสมาธิอยู่อย่างสงบ แต่ร่างเสือสมิงนั้นไม่สามารถที่จะเข้าใกล้รัศมีที่ท่านปักกฎเอาไว้ได้ เพราะเป็นเขตอาคมที่ท่านได้วางเอาไว้ ร่างของมันก็เลยกระเด็นกลับออกมา และก็เลยถูกพรานอีก7 คนยิงซ้ำเข้าไปอีกด้วยกระสุนปืนธรรมดา สุดท้ายร่างของมันก็ฟุบลงไปกับพื้นนอนดิ้นพล่าน เพียงไม่กี่อึดใจก็ขาดใจตายคาที่ โดยที่ร่างของตะเลืองกลับคืนร่างเป็นคนได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ชาวบ้านต่างก็รู้ว่าตะเลืองแกมีวิชาอาคม แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอวิชชาชั่วช้าแบบนี้ หลังจากที่พากันกราบลาพระธุดงค์หนุ่ม ก็ได้ช่วยกันหามเอาร่างเสือสมิงของตาเลืองกลับเข้าหมู่บ้านไปด้วย ให้ชาวบ้านทุกคนได้รับรู้ได้เห็น ว่าตาเรืองนั้นชั่วช้ามากแค่ไหน ที่บ้าวิชาอาคมจนกลายเป็นเสือสมิง ต้องมาฆ่าชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันตาย แถมยังไปใส่ร้ายพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ว่าท่านเป็นเสือสมิงเข้าอีก สุดท้ายจึงได้พากันพร้อมใจเผาร่างของตาเลืองทิ้งในช่วงค่ำวันนั้น และรุ่งเช้าก็เก็บเอาเถ้ากระดูกไปเททิ้งที่ซอกช่องผาห่างไกลจากหมู่บ้าน ส่วนร่างของพรานที่ตาย พระธุดงค์หนุ่มท่านก็ได้ทำพิธีตามพระพุทธศาสนา และปล่อยให้ชาวบ้านนำไปฝังตามความเชื่อ หลังจากวันนั้นทุกเช้า ท่านก็ออกมารับบิณฑบาตตามเดิม แต่ทุกครั้งชาวบ้านต่างก็ร่วมใจกันใส่บาตรทุกครัวเรือน พระธุดงค์หนุ่มท่านจึงมีเมตตา เทศนาสอนสั่งและให้ศีลให้พร ทุกเช้าที่ออกมารับบิณฑบาต ท่านอยู่จนครบ15 วันตามที่ตั้งจิตปวารณาเอาไว้ ถึงได้ธุดงค์จากไป ปัจจุบันหมู่บ้านได้ขยายออกไปหลายร้อยหลังคาเรือน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของตัวจังหวัดเรื่อยมา